สวัสดีจ้า ไปบ้านพี่สาวของแฟน แก เก็บมะเขือเทศให้ นะ มะเขือเทศ แกปลูกเยอะ พิงก็ไม่ได้ไปถ่ายนั่นหรอก ไม่ได้ถ่ายหรอกแกปลูกเนี่ยงามอยู่เพราะพิงก็ถ่ายอยู่นะ ถ่ายอะไรรู้ไหม พิงก็ ไปขออนุญาตป้า ป้าหนูขอถ่ายหน่อยสิ นางเอ้ยอีเนียงเอ้ยสาเขมรเนาะแกพูดทั้งนางทั้งเนียงเอาหมดทุกอย่าง นี่ก็เลยว่า อัน ไปถ่ายได้อยู่แต่อย่ามาถ่ายด้านนี้นะแกว่าอย่างนี้เนาะด้านนี้มันรกแกว่าเนาะเราก็จ้าแต่ก็ไม่ได้ถ่ายด้านที่แกบอกหรอก ยังก็ถ่าย ต้นฟักทอง แล้วก็ ข้าวโพดพินบอกว่าป้าหนูจะถ่ายสวนข้าวโพด ต้นข้าวโพดป้า แล้วก็ต้นฟักทองอะไรอย่างเงี้ยนะ แกก็เออเออเออไปไปไปถ่าย แต่อย่ามาถ่ายตรงนี้อย่ามาถ่ายป้า เพราะว่าป้าแกกำลังทำ ธุรกิจของแกอยู่ <laughs> แกล่อนลิงงอนล่อนลิงงอนส่งเขามาเอา แกเลยบอกเออไปไปไปอันนี้ แกก็ป้าก่อไฟแล้ว อีเนียงมึงเนียงไป ย่างข้าวโพด ป้าก็เก็บมาปอก มั่งแล้วเอาว่าอย่างนี้เนาะ นี่พี่ก็ไปนั่งปอก พี่นมา พินขี้เกียจไม่อยากเอาเปลือกมาทิ้งบ้าน บ้านป้าน่าทิ้ง ก็เลยทิ้งไว้บ้านแก เปลือกแล้วเอาแต่เนื้อมาเอาข้าวโพดข้าวโพดปิ้งป้าแกกับ พอป้าแก ร่อน ลิงงอนเสร็จ แกก็มาช่วยปิ้งเนาะข้าวโพด แต่แกปอกไม่หมดหรอกแกก็ปอกเฉพาะที่ว่าจะปิ้ง กินกันอะไรเงี้ย เนี่ย แกก็ ปิ้ง ให้ มันก็เออได้ข้าวโพดปิ้งละ ได้ข้าวโพดดิบละ แกก็ถามว่า อีเนียงจะเอาไปทำอะไร โอ้ย ก็ยังไม่รู้ แต่ก็เอาไปก่อน แกก็ว่าให้อะไรนะดักบ่าย แกบอกตำน้ำพริกข้าวโพดกินสิหนูบอกว่า หนูลืมแล้วเพราะว่า พินอยู่บ้านแม่ย่าก็กินน้ำพริกข้าวโพดนั่นแหละเขาตำเนาะ เขาก็ฝานฝานเอาข้าวโพดไป นั่นพินก็ได้กินอยู่เพราะว่า แม่ย่า พินก็ แกเป็น เขมร คนสุรินทร์แต่แกพูดไทยได้ เขมรได้เนาะ แล้วแกก็ให้พิน โอ้โอ้โอ้ จะยกได้ไหมล่ะจะแตก ไข่มาแผงหนึ่งนี่ ให้มาแผงหนึ่งอันนี้ก็ไข่เก่าไข่ ซื้อ มันจะมี อันนี้ไข่เราซื้อตามร้านนะ เนี่ย นี่มีตัวหนังสือ อันนี้ไข่ อยู่กับบ้าน แล้วก็ถั่วฝักยาวนี่แกให้มาถั่ว ไม่ใช่ถั่วฝักยาวหรอกถั่วของที่เนี่ยแหละถั่วของที่นี่แหละมันยาว ฝักมันยาวแกปลูกได้งามดี ปลูกเยอะเลยเต็มเลยออกเต็มเลย แกก็ แต่ว่า แกบอกว่าเดี๋ยว แกบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บไปให้อีก เดี๋ยวถ้าป้าเข้าไปในเมืองแต่ว่าอย่างนี้เนาะเข้ามาในอีก้าตรงบ้านเนี่ยแต่แกจะ โทรบอก หรือไม่งั้นลุงมาแล้วแกก็จะให้ลุงเอามาให้ ไม่ต้องขับรถไป วันนี้ขับรถไปโอ้ย ยังว่าแล้วพินมัน นานแล้วนานไม่ได้ขับรถแล้วโอ้แต่ก็ ขอบพระคุณมากเลยที่แฟนป้าแก ซ่อม รถมอเตอร์ไซค์ให้พิน ยางมันรั่ว แล้ว ลูกมันบอกว่าแม่มันแพงหรือเปล่ามันแพงไปหรือเปล่าบอกป้าเขาซ่อมให้ เลยแฟนป้าเขาซ่อมให้ลุงเขาซ่อมให้เขาคงจะไม่แพงมากเขาคง ไม่ได้เอาป้าแพง อันนี้เขาก็เลย แกก็ซ่อมให้เนาะแกก็เอาแต่ค่า ยางรถใน ยางในอ่ะแกเอา260แกเอาแค่นี้ เหลือนั่นแล้วแกก็ไม่เอาแกบอกว่านั่นไม่เอาค่า ถอดค่ารื้อค่าอะไรเงี้ยแกบอกว่า ลุงทำให้ ไม่เอาแล้วแกบอกว่ามันต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะไอ้หนู ทำไมเหรอลุง ยางนอกยางข้างนอกอ่ะของหนูอ่ะ มันเหมือนว่ามันไปโดนขวดหรือโดนอะไรมามันบาดยาวเลย แล้วมันเอาออกไม่ได้มันทั้งบาดยาวแล้วก็เหมือนกับว่ามันเจาะ แล้วแกก็ เปลี่ยนยางนอกให้ก็ถามว่าลุงเท่าไหร่ทั้งยางนอกยางใน ลุงเอาแต่ยางใน ยางนอกลุง ไปเอากับ เพื่อนหมู่ด้วยกัน มันเป็นยางเก่าแต่ก็ใช้ได้แต่ว่าอย่างงี้ ขอบคุณแกก็ยังคอย ถามว่า วันนี้ ขับรถไปเนาะแกก็ถามว่าอีหนู เป็นยังไงมั่งล่ะรถ โอ้ยดีมากเลยเลยบอกดีมากเลยขอบคุณ ที่ได้ขับรถ เพราะว่าพี่น่ะเมื่อก่อนเนี้ยนะพี่ยอมรับเลยว่าแฟนพี่น่ะเช็คเป็นคนเช็ครถให้พินทุกอย่าง มาพอไม่มีแฟนแล้วอ่ะมันก็แบบ ใจหดหู่แล้วแบบ เราซ่อมรถไม่เป็นอะไรเงี้ยนะคิดหลายๆอย่างเนาะแล้วเราไปจ้างเขามันก็แพงอะไรเงี้ยนะ แต่พินก็ยอมรับอยู่ ว่า พินคิดไปว่า บุญกุศลที่พินทำมาในชาติปางก่อน ก็เลยได้รับในชาตินี้ คือ พี่น้องแฟนเก่าก็ยังรักเราเหมือนเดิมไม่เคยทอดทิ้งเรา ยามเราไม่มีหรือยามเราท้อถอยแกก็จะให้กำลังใจทุกๆคน พยายาม ให้กำลังใจพินว่าสู้ต่อไปนะ เดี๋ยววันข้างหน้าก็จะดีเอง ถ้าใครถามว่า แฟนคลับถ้าถามว่าทำไมไม่พินอายุยังน้อยอยู่50อะไรเงี้ยยังอายุแค่50เองมีแฟนทำไมได้ พินไม่เอาแล้ว คือกลัวจะไม่ได้เหมือนแฟนคนที่เขาจากเป็นไป เหมือนว่า พินอิ่มตัวแล้วอะ ก็ถามว่าอะไร พวกญาติพี่น้องทางแฟนเก่าเขาไม่ติดต่อ ผู้ชายให้เหรออะไรอย่างเงี้ยนะ พินบอกกับเขาว่าพินไม่เอา พินอยากอยู่กับลูก แล้ว ไม่อยากได้แล้วอ่ะ คือจุด เขาเรียกอะไรจุดอิ่มตัวของเรา คือเรามีแฟนมา3 คนแล้วเราอิ่มแล้ว อิ่มแล้วคนไทยก็2มันได้กับฝรั่งก็1ก็พอแล้วไม่เอาแล้ว ไม่อยากได้แล้ว ถ้ามันนั่นก็ขอแบบ ไม่ต้องมาผูกมัดกัน แบบเป็นเพื่อนกันคุยกันได้หยอกล้อกันได้อะไรได้ แต่จะ มาอยู่ด้วยกันอะไม่เอาแล้วพินบอกไม่เอาป้าเขาบอก มันถ้ามันพูดอย่างเงี้ยอย่าไปฝืนมัน เดี๋ยวมันเป็นอีก ก็เลยว่าไม่เอาแล้ว แกก็บอกเออดีแล้วล่ะลูกไม่เอาก็ไม่เอาอยู่อย่างเงี้ยไปเถอะ มีอะไรก็บอก ป้าบอก น้องนุ่งหลานเหลิน เขาว่าไง หลานก็หลานแฟนเก่า หลานแฟนเก่าคนไทยนะ เขามีอะไรเขาก็เขียนหาเราเราก็เขียนหาเขาแล้วก็ วันเกิดวันอะไรก็เราก็คุยอวยพรเขานะ เราก็ไม่ได้ ผิด เราถูก เราไม่ได้ทำอะไรผิดร้ายแรงเราก็ แต่ว่าพักนี้พินก็เริ่มพยายามตัวเอง พยายาม ป้าแกบอกว่าพยายามนะลูกพยายามให้ตัวเองดีขึ้น แกบอกสิ่งไหนที่นั่นอ่ะ ก็ไม่ต้องไปสนใจสนใจตัวเรา ให้เราดีขึ้นเพราะว่าป้าแกเป็นห่วง เพราะว่า ป้าก็บอกว่า อะไรอะไร ป้าก็ยอมรับพินได้อยู่พินเป็นคนเก่ง พินต้องเก่ง ป้าเข้าใจอยู่ก็เลยบอกป้าบางครั้งนะหนูก็เบื่อหนูก็ ท้อถอยหนูก็แบบ ไม่อยากทำอะไรเบื่อไปหมดเลย ป้าบอกเออ ไม่เป็นไรหรอก พินเป็นคนเก่ง คนสู้สุดๆอันไหนที่มันสู้จนมันสุดแล้วอ่ะมันไปต่อไม่ได้มันจะหยุดตัวของมันเอง น้อยบอกอ่ะทำไมป้ารู้ก็รู้แต่น้อยก็อยู่ด้วยกันมา ป้าคนเนี้ยเคยเห็นพินก็เป็นพี่เป็นยังไงอ่ะ แม่แกเป็นพี่สาวของพ่อปู่พิน ก็เป็นเครือ พินก็เรียกแกป้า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 มันมาตั้งแต่ อยู่เมืองไทยแล้วเนาะคนนึงก็ ป้าคนนี้กับป้าลูกพี่ลูกน้องของญาติ ถามว่าอยู่เมืองไทยก็ แฟนพินกับคนที่สองเนี่ยญาติเยอะ พี่น้องเขาเยอะ ลูกพี่ลูกน้องเอ้ยลูกพี่น้องเขาเยอะอ่ะ คือพินไปเนี่ย ไปโคคาเนี่ยมีแต่ญาติพี่น้องแฟนทั้งนั้นต้อนรับดีแล้วก็ นั่นพินดี พิน ก็เราทำความดีไว้เราก็เขาก็ดีต่อเราเราช่วยเหลือกัน เขาก็ช่วยเหลือเราอะไรเงี้ยไปไหนก็เราไม่อด ป้าก็บอก ไปไหนเราก็ได้กินอ่ะ มันได้กินอ่ะ คือไม่ได้อดน่ะ ก็คือว่า พอได้กินพอได้นั่น อยู่ที่ว่า พินจะไปหาแกไหม แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ วันนี้แกก็บอก ป้าอยากจะหาโทรมาหาพินตอนนั้นพินก็ไม่สบาย ช่วงนั้นพินก็ไม่อยากไอ้นั่น ป้าก็เลยไม่อยากรบกวนแกก็ว่า พอมาระยะหลัง อันนี้ป้าก็เลย เดี๋ยว หน้าร้อน ก็มาช่วยป้าขายของอีกเด้อโอ้ยป้ามีทุกปีหนูถ้ามีทุกปีหนูก็จะมาช่วยขายหรอกเพราะว่าแกก็มีค่อยแกทุกปีแหละ แต่มาช่วง2 ปีที่ผ่านมา2-3 ปีที่ผ่านมาที่แกไม่มี เพราะว่ามันเป็นโควิด แต่ช่วงนี้แกเริ่มละ เริ่มจะแบบขายของประมูล ของประมูล นั่นแหละ ที่ดี อะไรรู้ไหมลูกสาวได้กินอิ่มเลยไข่ ที่นี่ แต่ป้าแกก็พูดอยู่หมดเราก็ไปเอานะแต่เราก็ไม่เราก็ยังว่าแล้วเนาะแกเอาขายเขาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยไปรบกวนแกหรอก เราก็ไม่ใช่คนแบบ โอ้ยของฟรีจะไปเอาตลอด ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แนวพิน นี่ก็บอกป้าเอาตังค์ไหมล่ะป้าบอก เออไว้ให้มึงทำงานก่อนมึงมีงานทำก่อน ไม่จะเอาหรอกอันนี้ร้าน แกก็ว่าร้านกูมีร้านกูทำงานคนเดียว แกว่าอย่างนี้เนาะ ค่าใช้จ่ายในบ้านมันสูง กูก็อันไหนพอกูช่วยแบ่งภาระหลานกูได้กูจะแบ่งหรอก แกก็ว่า แกก็บอกลูกสาว เดี๋ยวพินจะเอาไข่เก็บแล้วก็เอาข้าวโพดเก็บ ข้าวโพดนี่อันดิบนี่ยังไม่รู้เลยจะทำอะไรกิน อัน ที่ปิ้งก็จะไว้ตรงนี้เพราะว่า เผื่อคุณหญิงเข้ามาคุณหญิงเขาจะได้กินเขาจะเห็น เนาะ โอ้ยกินข้าวเหนียวนานทีได้กินข้าวเหนียวมันอืดท้องทำไมมันอืดถึงสิ โอ้ยงั้นก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟัง เรื่อง พี่สาวแฟน คนที่สองนี่แหละ เออ พี่สาวแฟนพิน ฝรั่ง พินก็เจอแกอยู่อีกาก็ยืนคุยกันเป็นบางครั้งบางคราวเนาะไปเจอกันอยู่ที่ในเมืองอีกาในเมือง อันนี้แกก็บอกว่า มาฉันจะเลี้ยงกาแฟเธอแก้วหนึ่ง กินกาแฟด้วยกันแล้วก็คุยกัน โอเค ก็เลยได้จิบกาแฟแล้วก็คุยกันไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย เรื่องโน้นเรื่องนี้ ก็เพราะว่าแม่ก็แกเสียแล้ว แฟนพี่เสียก่อนแล้วมาต่อมาไม่นานเท่าไหร่ก็แม่ก็เสีย แม่ก็เสียแล้ว อันนี้แกก็วางเวเนาะพี่สาวแฟนฝรั่งเนี่ย แกก็คุยกับพิน แกคิดถึงน้องชายแก แกบอกว่าแกไปบอก ก็ไปบ่อยอะแหละ แต่ว่าแกไปไม่ถึง บ้านแม่แม่อยู่โอเกบู ไปไม่ถึง ถึงที่ฝังศพแม่กับพ่อ เพราะว่าแม่กับพ่ออยู่โอเกบู แต่น้องแกอยู่เยลบูนี่ แกไปแค่เยลบู ก็คุยกันอะไรกัน เจอหน้าก็คุยกันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของพวกเรา เราก็ยัง ติดต่อกันอยู่ รักกันเหมือนเดิม ลูกแฟนก็รักเขาเหมือนเดิม เขาก็รักเราเหมือนเดิม ยังติดต่อกันอยู่ถามคุยกันทุกสุขอะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่จะเอาไข่เก็บก่อนนะ งั้นก็แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ